สวัสดีครับแฟนๆของ ANADIGI ทางช่อง YouTube นะครับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงแกะกล่องของเรา ซึ่งผมจะพาไปพบกับนาฬิการุ่นต่างๆที่น่าสนใจ ซึ่งอยู่ในตลาดเมืองไทย และก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องในวันนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ก่อนหน้านั้นผมเพิ่งแกะกล่องและทำรีวิวนาฬิกาเรือนแรกจาก Real Thai Collection ไปอย่างรุ่นอีสานหรือว่าผีตาโขนหรือว่าคนอาจจะเรียกในรหัส เอส พี บี สองสี่เจ็ด เจ นะครับคราวนี้เรามาดูนาฬิการุ่นที่สองจากคอลเลกชันนี้กันครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปในงานนาฬิกาที่เซ็นทรัลเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ใช่แล้วครับนั่นคือนาฬิการุ่น เอส อาร์ พี จี ห้าสิบห้า เค นะครับที่มีชื่อเรียกกันสั้นๆว่าภาคใต้นะครับหรือว่าหนังตะลุงก็ได้นะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ถูกตกแต่งเพื่อสะท้อนถึงความงดงามของภาคใต้โดยเฉพาะท้องทะเลนะครับ ครับนาฬิการุ่นนี้มีความน่าสนใจอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับตามมุมมองของผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือการตกแต่งที่สวยงามและสะดุดตาอย่างมากโดย เอส อาร์ พี จี ห้าสิบห้า เค เนี่ยมีการเลือกใช้สีน้ำเงินและสีฟ้าครามของท้องทะเลทางภาคใต้มาเป็นสีหลักหน้าปัดนะครับแล้วก็ขอบตัวเรือนนะครับ ของนาฬิการุ่นที่ถือว่าได้รับความนิยมจากเมืองไทยมากด้วยเช่นกันนะคือรุ่น Monster นะครับ เอส อาร์ พี จี ห้าสิบห้า เค เนี่ยแสดงให้ถึงเห็นถึงความสวยงามของท้องทะเลไทยนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งความได้เปรียบของเมืองไทยนะครับที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยให้มาเยือนในเมืองไทยนะครับสำหรับ เอส อาร์ พี จี ห้าสิบห้า เค นะครับมีความโดดเด่นที่หน้าปัดแบบซันเรย์ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีการเล่นเหลือบแสงเงาสีสันของน้ำทะเลในวันฟ้าใสนะครับแล้วก็ตัวชุดเข็มเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับมีการเพิ่มเพิ่มสีทองเข้าไปเพื่อให้ดูหรูหราขึ้นนะครับส่วนตัวผมว่าการใช้สามสีเนี่ยอย่างสีน้ำเงินสีขาวและสีทองถ้ามีการจัดวางและจับคู่กันอย่างเหมาะสมและลงตัวแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสีโทนเย็นที่ดูแลดูอาจจะดูเรียบๆแต่ว่าผมว่ามีความโดดเด่นแล้วก็สามารถสะดุดสายตาได้ทันทีนะครับ ขอบตัวเรือนนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้สีน้ำเงินเข้มนะครับซึ่งเป็นสีสีที่สะท้อนถึงเรื่องของความลึกของท้องทะเลไทยนะครับนำมาตกแต่งให้อยู่ในตัวนาฬิกาได้อย่างลงตัวนะครับและเมื่อพลิกดูด้านหลังนะครับจะพบกับการยิงเลเซอร์นะครับของฝาหลังซึ่งเป็นโลโก้และสัญลักษณ์ของตัว นาฬิกานะครับ ก็เป็นตัวไอเท่งนะครับซึ่งเป็นตัวตัวละครของหนังตะลุงนะครับ ขณะที่กลไกของนาฬิการุ่นนี้นะครับคือ สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับมีกำลังสำรองอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ถือว่าเป็นกลไกพื้นฐานของนาฬิกาหลายรุ่นของ Seiko นะครับทั้งในกลุ่ม Prospex และก็ Presage นะครับซึ่งกลไกรุ่นนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน และก็ความเที่ยงตรงที่อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับและก็เชื่อถือได้ กลับมาที่สิ่งที่สองที่ผมเกริ่นไปนะครับตั้งแต่ต้นก็คือผมเชื่อว่าหลายคนจะพออาจจะพอทราบจากคลิปที่แล้ว ว่าผมค่อนข้างชื่นชมการทำงานของ Seiko ในยุคหลังๆกับนาฬิกา Limited Edition ของพวกเขานะครับนั่นก็คือตัวแพ็กเกจ ที่บอกได้เลยว่าสมกับคำว่า Limited Edition นะครับเพราะว่ามีการใส่ใจในเรื่องของการ ตกแต่งและการคัดเลือกสิ่งที่อยู่บนตัวแพ็กเกจนะครับอย่างที่เห็นนะครับในตัว เอส อาร์ พี จี ห้าสิบห้า เค เนี่ยก็ได้รับแนวคิดนี้มาด้วยเช่นกัน ตัวกลองมากับโทนสีฟ้าซึ่งสอดคล้องกับหน้าปัดของตัวนาฬิกานะครับเพราะปัจจัยที่ส่งผลต่อเนื่องในเรื่องนี้มันมีค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่กับ Monster นะครับในช่วงเวลานี้ ผมบอกได้เลยว่ากลายเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างฮิตและได้รับความนิยมนะครับผมสรุปด้วยสามปัจจัยก็แล้วกันนะครับว่าทำไมนาฬิกาเรือนนี้ถึงน่าซื้อนะครับอย่างแรกถ้าถ้าคุณมาทางสาย Monster นะครับในเรื่องของการสะสมผมหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นใดก็ตามของ Monster เนี่ยผมว่ายังไงนาฬิกาเรือนนี้คุณก็ต้องซื้ออยู่แล้วนะครับอย่างที่สองถ้าคุณซื้อ เอส พี บี สองสี่เจ็ด เจ นะครับซึ่งก็คือรุ่นภาคอีสานหรือผีตาโขนไปแล้วผมว่ายังไงนาฬิกาเรือนนี้คุณก็ต้องซื้อเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในห้าเรือนที่ผลิตออกมาในคอลเลกชัน Real Thai นะครับและอย่างที่สามนะครับสุดท้ายถ้าคุณไม่ใช่คนสองกลุ่มอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับแต่ต้องการนาฬิกาที่มีความคุ้มค่าในแง่ของสเปคนะครับเป็นนาฬิกาดำน้ำมีความสวยงามของรูปลักษณ์และก็มี story นะครับบอกตรงๆว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เอาละครับสำหรับการรีวิวและแกะกล่องในวันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันโปรดติดตามกันต่อไปครับ